สวัสดีจ้าพี่น้องทุกๆท่านนะคะ อยู่กับสาวรักค่ะ คลิปนี้ก็อยู่สวนค่ะ อยู่บ้านแม่สาวรักเองนี่แหละ ห่างจากบ้านที่สาวรักอยู่ประมาณกิโลหนึ่งค่ะ พามาเบิ่งแมคโครใหม่ โอ้คันเก่าค่ะ แต่ว่าเฮ็ดสีใหม่แต่งใหม่นะรถบ่าวอัดค่ะ มันก็ออกสีเขียวพี่น้อง แต่ว่าในกล่องมันออกสีฟ้าน้ำเงินน้ำเงินเนาะ สีมันเปลี่ยน เพราะว่าใส่ซัมซุงไทยค่ะ สีเดิมมันก็เป็นสีเขียวงามเด้เขียวโกเบเลย เขาไปเฮ็ดสีมาใหม่พาพี่น้องมาเบิ่งค่ะ คลิปนี้เนาะ นี่ ผู้ใดสนใจก็ขายนะคะ ภายในก็นี่ค่ะ เปิดมันเลยวะ เปิดบ่เป็นมีผ้าม่าน แอร์เย็นค่ะ แอร์เย็น สะอาด หกล้อก็จอดค่ะ ผู้ใดมีที่มีไฟตาไฟชุดของล็อกกี้ขายติดต่อสาวรักมาได้เด้อค่ะนี่ สีสื่อมาใส่ใหม่ ไปเสี่ยงกงหากะบ่มีค่ะ มันบ่เข้าไปบ่ถึงจังหวะนะ จังหวะของมันบ่มีแอร์เย็นนะคะ แอร์เย็น แอร์เย็นเฮ็ดสีผึ่งไปออกงานมาค่ะ ไปขุด งานหลวงมาสองมือหันบุงกี้ก็เป็นบุงกี้ใหม่ค่ะ50กว่านี่แหละพี่น้องกว่าเท่าใดก็โทรมาต่อราคาเอาค่ะก็นี่เป็นเทรลเลอร์ค่ะ รถขนน้ำมันขนเรือ ช่วงนี้ไปหาปลานะคะ นี่หลายคนถามว่ารถเกี่ยวไปจอดไสรถเกี่ยวคันหนึ่งไปจอดไสจอดอยู่นี่จ้ะพี่น้อง <laughs> จอดอยู่นี่จ้ะอยู่บ้านมันบ่มีหม้องจอดก็เลยมาจอดในบ้านแม่เพราะว่ามีโรงรถเนาะนี่เดี๋ยวก็รอฝนตกนี่ถ้าฝนตกก็สิได้เอารถไปเช็คออกไปเช็คกันถ้าฝนบ่ตกก็บ่กล้าเช็คแล้วพี่น้องจักสิไปเกี่ยวไสเนาะนี่ฝุ่นเกาะเบิดรถ20กว่าปีอะค่ะ อันนี้แม่ก็เพิ่งเฮ็ดบ้านนะคะก็จอดมันมีโรงรถจอด คันหนึ่งจอดอยู่นี่จ้าพี่น้องจ้าอยู่บ้านแม่ค่ะ อยู่นี่มันโล่งมันมีหม้องจอดอยู่บ้านแออัดหลายคันหาหม้องย่างก็บ่มีมันบ่มีหม้องให้เด็กน้อยเล่นนะก็เลยเอามาจอดไว้อยู่นี่แล้วจ้านี่ สองคันจวดแน่นอนเฮาปีนี้คันมีข้าวเกี่ยวนะ บ่มีข้าวเกี่ยวก็แล้วไป <laughs> หาเงินใส่ละใส่นี่ นี่ก็เป็นของแม่ค่ะ คูโบต้า50ตัวนี้ซื้อต่อมือมาเด้อค่ะบ่ได้ซื้อมือสอง รถเพิ่น ส่งงวดบ่ไหวนะก็เลยไปซื้อมาต่อ เบิดงวดแล้วค่ะรถไถก็บ่มีงวด แมคโครก็บ่มีงวดรถดำ มีงวดบ่วะ รถดำก็บ่มีงวดค่ะ ของแม่เสาหลักมีงวดรถอย่างเดียวงวดรถปิกอัพนะคะ มันก็บ่มีงวดมีแต่งวดธ.ก.ส. งวดไฟแนนซ์บ่มี นี่ คันเก่าจอดอยู่นี่จ้า FC มื้อนี้ก็ แม่เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวมากินก๋วยเตี๋ยวค่ะห่อไปฝาก ไอ้ดมอยู่บ้านนะคะเด็กน้อยก็กินไปว่าหั้นนี่ ของฟอร์ดตัวนี้ พี่ จอดอยู่นี่ยามเฮ็ดก็สิได้มาเฮ็ดอยู่นี่ล่ะค่ะ คันนี้ก็เป็น ตัวเดิน12ค่ะ ตัวเดิน12มอเตอร์ อิหยังวะ <laughs> ลืมเครื่อง MD ค่ะ เครื่อง MD ปั๊มไดกิน23ค่ะ ปั๊มไดกิน23ตัวเดิน12ปีนี้ก็สิได้เปลี่ยนสายพานใหม่อยู่ สายพานนี่ขายได้สิเป็นสปอนเซอร์ก็ฟ้าวเข้ามาเด้อค่ะซ้ำบ่ทันได้ซื้อใหม่ <laughs> เดี๋ยวสิลองเบิ่งค่ะ เปลี่ยนใหม่หลายอยู่สายพาน นี่โบสอลักใส่วอลโว่ค่ะตัวนี้เครื่อง MD ตัวนี้ใส่ เทอร์โบตัวนี้ค่ะวอลโว่
แซ่บแซ่บอบตเขมรบ่เคยได้กินบ่หอย
กะโบตัวนี้ก็ใหญ่กว่าตัวเครื่องใหม่อยู่เครื่องใหม่โบบ่ใหญ่ค่ะตัวคันใหม่นะโบบ่ใหญ่ปานใด ตัวนี้ใหญ่กว่า MD อันนี้ก็หลุดวางล่างรถค่ะ FC นี่ หลุดวางล่างรถ นี่แหละค่ะ โอ้ย ร้อนคักแต่ฝนบ่ตกจักเที่ย นี่แหละถังน้ำมัน เทรลเลอร์กะ จักจั่งใดค่ะ FC บ่ทันละแน่นอนอยู่ เขาเจ้าเพิ่นว่าเพิ่นสิให้ยืมให้เช่าเอาให้เอามาใช้ เดี๋ยวเราสิได้ใช้เทรลเลอร์ใหม่บ่ก็ท่าเบิ่งค่ะ คันนี้ก็ ถอดบันไดออกแหมขี้คร้านใส่ มันขับคนเดียว มันขับได้คนเดียวแหม คนอื่นขับบ่ได้แหมค่ะยามย้ายมันก็ยากอยู่ถ้าคนคนเดียวเนาะ ก็เลยว่า เออถ้าเบิ่งเทรลเลอร์ใหม่สิได้ ยืมของเขามาใช้บ่เนาะ นี่คันนี้ผู้ใด <laughs> พ้อก็ทักทายได้เด้อ ส่วนหลายพ่อเสาหลักแหละเป็นคนขับเนี่ย ใครเป็น FC คันนี้นะคะ คันนี้ออกเมืองดุเด้อค่ะ ฝาท้ายหกล้อพู้นเด้อเจ้า นี่ <laughs> เพิ่นเอาไปหาปลาลงทุ่งหาปลา ใครจำคันนี้ได้นี่ สุดยอดเด้จำง่ายคักคันนี้ อันนี้ก็เทรลเลอร์ค่ะ บรรยากาศดีค่ะ ทุ่งนาเงียบดี พุ่น เดี๋ยวขอตัวกลับบ้านก่อน ก๋วยเตี๋ยวอืดแล้ว หลายคนถามหานี่จ้ารถเกี่ยวอยู่นี่จ้า ขอตัวเดินทางกลับบ้านก่อน ห่างกันกิโลหนึ่งค่ะ แต่อยู่คนละหมู่บ้านเด้
ตัวจังสี่ก็เจ็ดมาต้องมาดอก
อีหยังจ้า เว้าพื้นเขาได้นี่
ว่าพื้นคนซัวคนสลาด
อยากมาออกเฮือนบ่มีเงินมาบ้าน
มันใหญ่นี่เว้าพื้นเขา
ฮัลโหลอยู่ไสนี่มาฮับคอยแน่เด้อนี่
<laughs> บ๊ายบายจ้า
มันผัดมันเลื่อนไม่ได้ เขานัดร้านไว้แล้วคือว่าจองคิวร้านให้อบข้าวตากข้าวคัดข้าว
แซ่บบ่ก๋วยเตี๋ยว ถ่ายคลิปเด้นี่
เขาเลื่อนไม่ได้
ขอถ่ายคลิปหน่อยเด้อ คนดังแหมขอถ่ายคลิปแหน่ ก๋วยเตี๋ยวที่สารักเฮ็ดมาให้ไอ้ดมจ้า จะกินได้ก็กินบ่ได้บ่รู้ เปิดเฮ็ดหยังเปิดบ่กินนี่
เนาะ
แล้วรอบนอะไร
บ่นแก่แล้วบ่น
ใกล้ ใกล้จะถึงสิ้นเดือนแล้วโทรหาช่างในยัง
ทำไม
เดี๋ยวยังไม่ถึงวันเลย
เลขยังหมดเลย
อ๋อ เลขครบแล้ว ไม่ต่อหรอกผมว่าต่อไม่ถูกอ่ะ
ไม่ถูกนะ
ผมว่าไม่ถูกอ่ะ
เราปรับพระทวงเราดิ เราบ่ถูกรางวัลใหญ่ดอกแต่เราสิถูกเรื่อยๆ
เชื่อไหมงวดนี้จะทุ่ม แล้วก็ไม่ถูก
อืมไม่ถูกอะ
ซื้อ 50 บาทคือเก่าล่ะ
อืม
คันเราบอกนะ
จะซื้อผ้าสีไปผูกเอวแกอยู่
แซ่บ ถ้าถึงวันนี้นะโอ้เอาผ้าเจ็ดสีไปผูกสร้างในเลย
ผมบอกเลิกตำกับมานาเปิดสำนักสงฆ์
สำนักใบหวย
แข่งกับแม่น้ำหนึ่งเลยไง
เพื่อน
แล้วสรุปยังไงนะแม่น้ำหนึ่ง
โอ้ยฮ้อน
สู้แม่น้ำในไม่ได้พ่อน้ำในดีกว่า
สู้พ่อน้ำในดีกว่า
อืม
ก๋วยเตี๋ยวถ้วยนี่ถ้ากินเบิดนะโอ้เป็นบาวเลยแหละ กินเป็นตาแซ่บอีหลี
ไอ้เจ้าหลังบ้านมันว่าไอ้ตัว S อะไรวะ S หรือ M N 9000นะ จะมาสิ้นเดือนเนี่ย
นาน
ที่ว่าเขาขายที่ให้อะ
เอา เอาเขาไม่เอาช้างบ่
ที่ว่าที่ เขา
เขาไม่
ไม่ได้คิวเจ้าช้างเจ้าช้างไม่มีคิว